นี่ชุดแรกครับ ชุดแรกจะถ่ายใหม่อีกทีนะครับ ดูตรงหน้านะครับ ไล่จากโต๊ะบนก่อนโต๊ะบนนะครับ โต๊ะบนก็จะมีเก๊ะนะครับ แล้วก็ความ มีเก๊ะอย่างนี้ครับโต๊ะบน
อุ้ย
นี่ฝั่งด้านข้าง ด้านตรงกลางก็มีเก๊ะ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็เป็นพื้น เป็นไม้ นี่ให้ดูโต๊ะตัวล่างนะครับตัวล่าง ก็ มีเจาะร่องเป็นขอบนะครับ พื้นบน แล้วด้านข้าง ก็เป็นตู้เก็บของนะครับ ตู้เก็บของ มา สี ยืด ชุดบนครับ
โรงเรียนแม่ปวดคอ แม่ปวด
นี่ครับ โต๊ะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่สองครับ ชุดแรกครับชุดแรก